ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างว่า เนี่ย ยอดพริกอะ กินได้หรือไม่ และทำอะไรกินนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเฉลยนะคะ ว่ายอดพริกเนี่ยกินได้หรือเปล่า และต้องเอาไปทำอะไรกินนะคะ สวัสดีค่ะ เมื่อเช้านะคะ Popklin ไปเก็บผักนะคะ ที่ตัวเองปลูกไว้นะคะ จะมากินกับตับทอดนะคะ ก็นี่เห็นไหม ผักที่เราปลูกไว้นะคะ นี่ใบบัวบกนะคะ ที่เราปลูกไว้เห็นไหม อู้ ใบใหญ่มากอะ ดูสิ เนี่ย ใบใหญ่มาก ใบบัวบก เราปลูกไว้ในขวดอะ ขวดน้ำอัดลมอะ เนี่ยนะ ปลูกได้ใบใหญ่มาก มันเป็นแบบว่าปลอดสารพิษเลยนะคะ มันปลอดสารพิษเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ ดินธรรมดานะคะ แล้วมันก็แบบเนี่ยเห็นปะ ใบใหญ่มาก งามนะคะ ก็เป็นมีใบชะพลูนะคะ ใบชะพลูเนี่ยงามๆเลยอะ ในวันนี้นะคะ Popklin มีคำถามนะคะ พริกบางต้นนะมันจะบ้าใบนะคะ เราก็ต้องตัดมันออกค่ะ เพื่อให้มันแตกออกมาใหม่นะคะ แล้วมันก็จะออกดอกออกผลนะคะ ตอนนี้มันต้นใหญ่มากแต่มันไม่ออกผลเลย เพราะว่ามันกำลังบ้าใบอยู่นะคะ มันกำลังแบบงามใบนะคะ โอ้ย มีผักกินเองไม่ต้องซื้อ โห มันน่ารักมากเลยอะ มันใหญ่มาก ใบบัวบกนะคะ มันก็จะเผ็ดๆหน่อย มันจะจืดๆมากกว่า ถ้ามีความจืดแล้วจะมีความเผ็ดมานิดนึง เหมาะที่จะมากินกับของทอดนะคะ เช้านี้เรามีตับไก่ทอดนะคะ ความเผ็ดมาแล้ว โอเค